ส่วนประกอบของฟังก์ชัน การใช้ฟังก์ชันคำนวณต่างๆ เป็นการคำนวณที่มีความสะดวกรวดเร็ว พิมพ์ฟังก์ชันและใส่ค่า argument โปรแกรมตารางงาน Microsoft Office Excel 2016 มีฟังก์ชันให้ใช้งานมากมาย แต่ละฟังก์ชันมีการใช้งานที่แตกต่างกัน ฟังก์ชันมีส่วนประกอบดังนี้ เท่ากับ ชื่อฟังก์ชัน วงเล็บ ค่า argument 1 ค่า argument 2 ประเภทของฟังก์ชัน 1. ฟังก์ชันทางคณิตศาสตร์ 2. ฟังก์ชันทางตรรกศาสตร์ 3. ฟังก์ชันที่เกี่ยวกับวันที่ 4. ฟังก์ชันที่เกี่ยวกับเวลา 5. ฟังก์ชันที่เกี่ยวกับการเงิน 6. ฟังก์ชันที่เกี่ยวกับตัวอักษร 7. ฟังก์ชันทางสถิติ 8. ฟังก์ชันในการค้นหาข้อมูล 9. ฟังก์ชันทางด้านวิศวกรรม 10. ฟังก์ชันในการจัดการฐานข้อมูล